อัศวินดำจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมที่เพิ่งผ่านมานี่เองครับซ้ายมือเบิกฤกษ์ปิ่นสินชัยขวามือวีรพลสาพรหมพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน นี่คือศึกล้างตาของยอดมวยแห่งจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับคนนี้วีรพลสาพรหมครับแชมเปี้ยนสามรุ่นสามเส้นนะครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า กางเกงสีส้มแดงนี่แชมเปี้ยนเข็มขัดรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สองสมัย สองคนนี่เข็มขัดห้าเส้นนะครับ วีรพลนั้นมวยโคราชเบิกฤกษ์นั้นมวยจากนางรองบุรีรัมย์ในคุณเสวกปิ่นสินชัยครับผู้จัดศึกแล้วก็หัวหน้าคณะของกางเกงสีส้มแดง กรรมการตีระฆังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พันเอกบรรจุอ่องแสงคุณแล้วนะครับ เป็นกรรมการ โกมลพัฒนภักดีนะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น กางเกงน้ำเงินครับวีรพลสาพรหมเข็มขัดสามเส้นครับแชมเปี้ยนสามรุ่น แหมปักหน้ากางเกงว่าพระการหน้าขลึมนะครับเพราะว่าวีรพลในแกเป็นคนยิ้มยาก ไฟนี้คือไฟที่สามของมวยคู่นี้นะครับสองไฟที่ผ่านมานั้นเบิกฤกษ์กางเกงแดงครับ เป็นผู้ชนะ วีรพลก็มาล้างตาครับ มวยนี่ค่าตัว เกือบเกือบสองแสนด้วยกันทั้งคู่ครับสูงสุดได้แสนแปดเท่ากัน จังหวะฝีมือครับ ยังไม่เข้าหนักไปทางกำลังภายในครับ วีรพลนั้นเคยแพ้แซมสันแล้วก็น็อกแซมสันมา เขี่ยข้างล่างเบาๆ คู่นี้นี่แหมผ่านมวยชื่อระดับ พระการเรียกเฮียมาแล้วทั้งสิ้น เขี่ยนิ่มๆทีหนึ่งวางแข้งเบิกฤกษ์นี่ออกแข้งเร็วนะครับ นี่เป็น นักมวยที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่ารักษาเนื้อตัวดีมากครับวีรพลในย่างยี่สิบหกเบิกฤกษ์นั้นย่างยี่สิบเจ็ด มวยจังหวะฝีมือนี่ชกได้นานครับ แล้วทั้งคู่นั้นเป็นระดับ ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบพอๆกันด้วยยับทีหนึ่ง หมุนวนครับ เขี่ยนิ่มๆไปทีหนึ่ง แม่วางแข้งแน่นครับ ตบซ้ายไปทีหนึ่ง กรรมการนี่กรรมการระดับสี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับทรงศักดิ์เจริญพงษ์นี่แม่ทันเกมอารมณ์ดีไม่เครียด กรรมการ เรียนจบปริญญาโทนะครับไม่ใช่ธรรมดา เขี่ยข้างล่าง ลูกเจาะยางของวีรพลในพักหลังนี่น่ากลัวนะครับ เจาะขนาดแซมสันนี่เดินแทบไม่ได้มาแล้วแล้วก่อนจะน็อกด้วยหมัดนะครับ แซมสันเนี่ยเคยแพ้เทคนิคน็อกเอาท์วีรพลสาพรหมกางเกงน้ำเงินมาแล้วครับเขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง เผลอไม่ได้ครับแกเจาะแรงครับยับรบกวนไว้ นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ ขึ้นมาก็แหมเสมอไหนเสมอกันเลยครับมวยคู่นี้ เบิกฤกษ์วางแข้ง ตบซ้ายไม่เข้า ถีบน้ำไปอีก เขี่ยข้างล่างแม่ลูกเจาะยางอันตรายนะครับอย่าไปล้อเล่นกับวีรพล ทีสองทียังพอทนได้แต่ว่าโดนหลายๆทีซ้ำๆจุดเดิมนี่เจ็บครับยืนไม่อยู่ ยางรั่วยางแตกได้ง่าย วางแข้งไถไม้ปัด หมดยกที่หนึ่ง นี่คือสุดยอดของมวยจังหวะฝีมือครับดูครับเจาะยาง และดูวันที่เจาะยางแซมสั้นครับ ดูครับแซมสั้นโดนเจาะยางนะครับ เจ็บขาเลยครับและสุดท้ายโดนน็อกด้วยหมัด เจาะยางแล้วครับแซมสั้นโกงตัวหนีเลยนะครับเผลอไม่ได้ครับแกเจาะยางเจ็บเลยนะครับ พอระวังยางคราวนี้เล่นบนเลยครับ เจาะยางอีกแล้วครับ แล้วก็โดนอย่างนี้ครับ แซมสั้นโค่นเลยครับ กรรมการนับแล้วนะครับ และไฟนี้ครับแซมสั้นโดนเจาะยางยืนไม่อยู่แล้วโดนดูครับเผลอแกก็ยิงบนเลยครับนี่ครับนับที่สอง อือหือดูครับชูกำปั้นด้วยความมั่นใจวีรพลสาพรหม ผักหลังมีหลายอย่างครับและดูครับ อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตยิงตรง สุดท้ายแล้วแซมสันก็ยืนไม่ได้ครับแพ้เทคนิคน็อกเอาท์นี่แหละครับ แม่ตีลังกาโชว์ซะอีกรอบหนึ่ง และดู นี่ครับเจาะยางเผลอไม่ได้ พันตำรวจโทเสวกปิ่นสินชัยครับมาสอนเบิกฤกษ์ สอนไปก็ชำเลืองฝั่งตรงข้ามมาสอนยังไง ยกที่สองครับหมดยกที่หนึ่งราคาเสมอน้ำเงินครับเสมอวีรพล ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับเหนือความคาดหมายนะครับมวยจังหวะฝีมือเก่งกันว่าจะสู้กันถึงยกสุดท้าย แต่ปรากฏว่าแหมเผลอไม่ได้แป๊บเดียวครับไปเลยครับใครอยู่ใครไปครับอย่ากระพริบตา วีรพลเดินเข้าไปหาเหมือนเดิม มีถีบนำเอาละครับต้องระวังแข้งของเบิกฤกษ์ครับเร็วมากและเก็บอาวุธเก่งด้วย วีรพลมีถีบนำจู้จี้จุกจิกไปเรื่อยครับเขี่ยข้างล่าง เขี่ยข้างล่างอีก โอ้โหลูกนี้หล่นเลยครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับดูแทบไม่ทันเลยครับ ดูเหมือนไม่แรงแต่ว่าเข้าจุดโฟกัสพอดีเลยครับ โอ้โหดูครับ ลุกไม่ขึ้นเลยครับต้องมาพยุงครับสะบัดคอ ว่าวีรพลมาขอโทษขอโพยครับเหงื่อยังไม่ทันซึมทั้งคู่เลยนะครับป๊อกเดียวครับไปเลยครับ เหมือนไม่แรงไม่หนักแต่ว่ามันเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ ดูครับขวาลูกนี้ครับ พยายามจะลุกเหมือนกันครับ ซ้ายแล้วก็ขวาตามนะครับดูครับขยับจะลุกแต่ลุกไม่ขึ้นครับ ดูครับจะลุกลุกไม่ขึ้นนับสิบเลยครับ ดูอีกครั้งครับ ดูเกือบไม่ทันครับ แม่ยกไหล่บังพอดีเลยครับสุดหวบลงไปครับ เป็นการจบศึกครั้งนี้อย่างรวดเร็วเกินความคาดหมาย อีกครั้งนะครับ สุดกำปั้นพอดีครับแต่ว่าแขนและไหล่ของ เบิกฤกษ์มาบังจนมองไม่ชัดเลยครับ